คู่เอกเพชรสมหมายเจอโชคพันล้านครับ โชคพันล้านเพชรสมหมายมาแล้วทั้งคู่นะครับ คู่เอกนะครับมาแล้วทั้งสองคนครับ เพชรสมหมายเข้าไปแล้ว นี่เพชรสมหมายนะครับเพชรสมหมายโชคพันล้านนี่เหมือนเข้าไปหาหมอแล้ว นะ เดี๋ยวไปดูคู่มวยกันก่อนนะครับว่าวันนี้มีใครบ้างครับ เริ่มชั่งจริงประมาณสัก6 โมง 6 โมงครึ่งนะครับ6 โมงครึ่งครับ6 โมงครึ่งครับ สวัสดีผมน้องงามเช้าๆนะครับเวทีมวยราชดำเนินอากาศดีนะครับเย็นจ่อยๆอากาศเย็นดีนะครับอากาศเย็นดี เข้ามาแล้วฝากกดไลค์นะครับแล้วก็กดแชร์ด้วยครับ ใครที่ยังไม่กดติดตามก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับ
เดินพร โจ อันนี้เพิ่งกลับจากอีสาน
สวัสดีครับผม
เนี่ยตัวแทนของเสี่ยแขกนะ
ครับผมก็
ค่ายพีเคนี่คนนี้คนเดียวเลย
วันนี้ก็เนี่ยครับเข้าโชคพันล้านเจอกับเพชรสมหมายมาไฟต์นี้เป็นไฟต์ที่3ใช่ไหม สี่
สี่
ไฟต์ที่สี่ก็ไฟต์แล้วเราไปชนะอีกเหมือนกันที่
โคราชวันนั้นได้สอบ
โคราชใช่ครับ ใหญ่เสียแต่ต่อยกันที่ไรสนุกทุกทีครับก็อยากเชิญแฟนคลับของศึกสอสมหมายนะครับผมแล้วแฟนคลับพีเคมาช่วยกันเชียร์ครับที่ราชดำเนิน
วันนี้5 โมงเย็นนะ
5 โมงเย็นวันนี้ถ่ายทอดเร็วครับ5 โมงเย็น สงสารครับพออยู่ด้วยกันแล้วเหมือนพี่น้องพี่แจ๊คมันก็สงสารครับ ครับผม
ขอบคุณโจมากนะครับขอบคุณโจมากก็ฝากติดตามเพจของ PK ด้วยนะ
ครับผมในเพจพีเคครับ
เดี๋ยวโจก็จะมีไลฟ์สดเดี๋ยวว่างๆผมก็จะไปแจมบ้างนะ
ได้ครับพี่แจ๊ค
พีเคไลฟ์เจอทีคนดูเยอะมาก
ไม่ว่าเชิญ ครับผมก็ใครแล้วเข้ามาดู
ไม่เยอะได้ไงนะมวยดังๆทั้งนั้นเลยซุปเปอร์สตาร์ทั้งนั้นเลย
ใครแล้วเข้ามา1,500 คน
ผมเข้าไปแซวอยู่
ใช่ครับ
นะ
โอเคครับ
ฝากเพจของ PK ด้วยนะ
เดี๋ยวลดน้ำหนักแล้วครับ
ครับ แล้วเดี๋ยววันนี้นะครับวันนี้ก็ แจ้งให้กับคนในเพจได้รับทราบนะครับว่าเพจของคุณพนักงานเราจะไลฟ์สดนะครับแต่ว่า ไม่
โชคพลาลดเท่าไหร่ครับ
เรียกว่า
ลดปอนด์หนึ่งครับ
ปอนด์จุดหนึ่ง
ครับผม
ครับผมขอบคุณครับ
เพชรสมัยลด
กฎหมาย
0.7 นิดก็พอ
จุดเจ็ด
จะ
ลดพอๆกันนะครับ
นะครับ
โชคพลาลด
นี่
ปอนด์จุดหนึ่งครับเพชรสมหมายลดจุดเจ็ด
พลังบุญ เพิ่งไปแพ้มาที่รังสิตเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมา แพ้แบบ ประทับใจอ่ะจะว่าไปแล้วใช่ไหมเอาใหม่ไม่เป็นไรตอนนี้พลังบุญมาซ้อมอยู่ที่บนดับลำปางละอยู่กับพี่ดับละ ใช่ไหม นี่ สมัยกำลังจะทำน้ำหนักนะครับเตรียม เปลี่ยนชุด
สวัสดีคุณรัศมีนะครับสวัสดีคุณหนุ่มหน้าตู้ครับ
ทำวะยกทำใช่ไหม เตรียมเปลี่ยนชุดเตรียมเปลี่ยนชุด เนี่ยชุดเนี้ยชุดไอ้เขาเรียกไอ้ชุดเนี้ยนักมวยกลัวที่สุดเลยเนี่ยชุดเนี้ย
ชุดคิตตี้
ฮะชุดเงินเดือนนะ
ชุดเงินเดือน
ยกแล้วไปสอบไอ้นั่นเป็นไง
เดี๋ยววันที่21
ประกาศผลใช่ไหม ฮะ
ไปสอบ21เนี่ย
อ๋อ
ยังไม่สอบ
ไอ้ นั่นคือไปสมัครใช่ไหม แล้ว ได้ติวได้อ่านหนังสือป่ะ
สวัสดีพิพัฒน์รัชกรครับ
เดี๋ยวก็จะเตรียมตัวจะสอบอะไรทหารใช่ไหม อ่ะ พลังบุญ ลงน้ำมันละ เดี๋ยวดูบรรยากาศไปเรื่อยๆก่อนนะครับถ้าใครมีอะไร อยากจะ ถามนะครับก็ถามมาได้เลยนะครับแล้วเดี๋ยวผมจะเป็นตัวแทนถามให้นะครับถามนักมวยอยากจะรู้
เริ่มนวดเลยครับคู่เอกวันนี้ครับเพชรสมหมายกับโชคพันล้านนะครับ
ข้อมูลเกี่ยวกับอะไรอะไรอย่างเงี้ยครับ แต่ว่าถ้า ต้องอ่านไปก็ขออภัยด้วยกันนะครับเพราะว่า ตัวหนังสือมันเล็กตาผม
ผมว่านะครับหรือเบื้องเรื่องรูปร่างนะครับ
ก็
กะความหนาก็สิอยู่ทั้งพี่แหละครับแต่ว่ากันบอกไปแล้วสุดท้ายน้ำหนักมันก็ซ้ำๆกันเนาะ
ว่า ตอนนี้พออายุเยอะขึ้นสายตามันก็ไป
แล้วก็ ชกกันมาประมาณ3เทื่อนี่
ต้องเวลาอ่านหนังสือแบบนี้ต้องใส่แว่นแล้วเนาะ
10 3เทื่อผู้ใดชนะครับ
แค่สองชนะหนึ่งครับ
แพ้2ชนะ1ผมก็ชนะเขาเทื่อล่าสุด
นี่ยังไม่ได้ทำนะครับยังไม่ได้ทำทั้งคู่เลยนะนี่เป็นคู่เอกนะครับคู่เอกที่ให้ดูกันสด
แม่ครับลาวสุชนะ
สถิตินะครับ
เห็นกันชัดๆ
ชกกันมาแล้ว3ครั้ง เพชรสมหมายชนะ2นะครับโชคพันล้านชนะ1ครับ
อยากได้ตัวหมายกำลังลงน้ำมัน
เข้ามาแล้วฝากกดไลค์ให้ด้วยครับเด้อ
นอนใกล้ๆกันเนี่ย นี่อยู่ในห้องพัก
วันนี้มีถ่ายทอดไหมนะครับมีนะครับมีถ่ายทอดสดอยู่ทางเพจกลุ่มพลังใหม่นะครับ
เพื่อ ให้มันร้อนใช่ไหม
ครั้งที่แล้วก็มีนะครั้งที่แล้วถ่ายทอดทางเพจ
ร้อนแล้วเวลาลงน้ำมัน
เพชรพัชระนะครับ ค่ายมวยเพชรพัชระอะคาเดมี่ครับครั้งที่แล้วถ่ายทอดสดอยู่ก็มีคนเข้าไปดูอยู่นะ
ร้อนมาก น้ำมัน
ครั้งนี้ก็นี่แหละครับถ่ายทอดทาง
ตอนนี้
นี่แหละถ่ายทอดทาง มีภาคไหมภาคไหม พี่ใหญ่ขึ้นนั่งภาคเหรอ
แล้วคุณมีแฟนแล้วเหรอ ไม่ใช่
เริ่มนวดเลยครับ
ลงรูปโชว์อย่าง
โมฮอคกับโชคดีมาไหม
รูปซ้อมไม่ค่อยลง
ห่วย โมแมนตัวเขาสบกันอยู่
รังสิตครับ
ลังสิตนะครับ
ฮะ ซุ่มซ้อมนะซ้อมไม่ให้ใครดูนะ อีกช่วงวันร้านก็ลงน้ำมันเหมือนกันนอนอยู่ใกล้ๆ
โมฮอคโชคดีชกลังสิตครับ
เดี๋ยวนะ ขอบคุณทุกคนนะครับขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ นานๆผมจะตื่นเช้าทุกทีนะครับ มีเบียร์ เดี๋ยวได้เที่ยงอยู่ข้างเกนะครับ
นี่ครับ
มีเทรนเนอร์เยอะมากเลย10 คน
โชคพันล้านกับเพชรสมหมายครับภาคที่4วันนี้รู้กันที่วิกราชดำเนินย้ำอีกทีมีถ่ายทอดสดทางเพจกลุ่มพลังใหม่นะครับ
ก็
ถ่ายทอดอยู่นะครับ
ขอบคุณด้วยนะครับขอบคุณบอลด้วยประชาสัมพันธ์ให้เริ่ม5 โมงเย็นนะครับขอบคุณด้วย
อย่าง ใช่ อย่างเมื่อวานเนาะไม่อย่างครั้งที่แล้วก็ถ่ายทอดศึกเพจ
เมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมามันฉุกละหุกเตรียมตัวไม่ทัน
มันฉุกละหุกเนาะถ่ายทอดทางเพชรพัชระแต่ก็ถ่ายอยู่ก็ดีอ่ะ
ใช่
ก็ชัดอยู่อ่ะ
นี่เทพนิว ทุกคนนะครับ ขอบคุณทุกคนนะครับขอบคุณทุกคนแล้วก็ฝากแชร์ไปด้วยนะครับวันนี้เจอกัน5 โมงเย็นนะครับ ที่เพจของ
เยี่ยมนี้ก็เพชรสมหมายครับ
ทางด้านของ เพชรสมหมายไปนะครับ
ให้ดูไปด้วยกันนะ ให้ดูไปด้วยกันนะ
ช่างนะ
เนี่ยดูรูปร่างครับดูรูปร่างความ ดูเหมือนบางๆ แต่ว่าก็ ยังไงก็ต้องดูไปเรื่อยผมยังออกชอบไม่ถูกจริงๆผมแบบรักพี่เสียดายน้องนะครับ
เพชร
สมหมาย
ดูที่สีแดง
115.1
115.1ครับเหลือจุดหนึ่งนะ
ไหนน้อย ได้ป่ะ
ได้ครับ ได้แล้วครับก็ไม่จุดหกครับ 0.6ครับ
แล้วเหลือเท่าไหร่นะตอนนี้
ยัง ไม่ทันที่ช่างครับเหลือแค่0.6
ได้อยู่
เราก็ยังได้ครับ
สบายอยู่ อ่อยน้อย
พี่ถามหน่อยขุนศึกอันนี้ขุนศึกเล็กเนาะ <coughs> ไอ้ถามเนี่ย เขาเกินอยู่3กว่านี่ เป็นไงคิดว่าน้ำหนัก ต้องให้เขาลดให้มันได้แต่เขาลดให้มันได้แล้วยังมือเล็กมากแต่เขาใหญ่กว่าคือเก่านี่มันสิไหวบ่
ไหวครับ
เอาอีหลีในใจนี่กัน ให้เขา3 ปอนด์เลยก็ได้บ่
ว่าครับ
<laughs> เอาดีเอาอีหลีไอ้ถามดี
ครับ
แต่ว่าสมหมาย เพชรสมหมายขึ้นช่างครับ ผ่านบ่ ขึ้นแล้วนะครับเพชรสมหมายขึ้นช่างแล้วนะครับ
ผ่าน 115.1ยังไม่ผ่าน
ยังไม่ผ่านครับ โอ้โหตอนมันติดตรงจุดหนึ่งนี่แหละครับ โอเคนะครับประมาณนี้เลยครับและนี่ก็เป็นบรรยากาศนะครับการชั่งน้ำหนัก เช้าๆนะครับเวทีมวยราชดำเนินครับคู่เอกเพชรสมหมายเจอกับโชคพันล้าน
นะครับแล้วก็วันนี้ก็
โอเคละ มาสอบครั้งแรกกันหมดแล้วนะครับ คู่ที่หนึ่งครับ ขุนศึกเล็กยูฟ่าบูมเด็กเซียนครับวันนี้ชกที่พิกัด105ก็ขุนศึกเล็กผ่านแล้วนะครับเจอกับปตักมงคลครับปตักมงคลปากบางค้าข้าวครับปตักมงคลเนี่ยชั่งได้ 108.8 นะครับ ชั่งได้ 108.8 ต้องลดประมาณ 3.8 ครับลด 3.8 ถือว่าน่าจะลดเยอะที่สุดในวันนี้เลยครับ ย้ำนะครับผมบอกแล้วนะใครลดเยอะวันนี้มีปตักมงคลนะครับปตักมงคลลดเยอะนะครับ แล้วก็มีทาง คู่ที่2ครับฟ้าประธานครับฟ้าประธานเดชเพชรสีทองครับ ชกที่พิกัด114ครับฟ้าประธานชั่งได้ 113.9 ครับผ่านเลยครับแล้วก็ ขจรศักดิ์ครับ ผู้ชกของฟ้าประธานนะครับขจรศักดิ์ศรีโอปอนะครับชั่งได้113 113 เป๊ะเลยนะครับ เพราะฉะนั้นก็ต้องบอกว่า ขาดนะครับขาด1ปอนด์น้ำหนักขาด1ปอนด์ มวยชกวันนี้นะครับมวยชกวันนี้ครับมวยถ่ายทอดสดทางเพจกลุ่มพลังใหม่ครับ มวยเริ่มประมาณ 17.00 น.ครับ โอเคขอบคุณครับขอบคุณครับโอ้ยเดี๋ยวนักกินเซาแล้ว น้ำพริกนักมวยนะครับ น้ำพริกนักมวยเดี๋ยวผมเอาให้ดู น้ำพริกนักมวยน้ำพริกนักมวย <laughs> มีน้องนักมวยเอาน้ำพริกมาฝากนะครับ นี่ น้ำพริกหนังไก่นะครับ ดูกันต่อครับ ดูกันที่คู่ที่3ครับริคาโดสสมหมายฟอร์มหลังเนี่ยไปแพ้ให้กับเสกสรรเขาบางแกรกมาที่ราชดำเนินนี่แหละครับ เจอกับทางปตักเอกครับปตักเอกโฟทีมนะครับ ก็พิกัดน้ำหนักวันนี้ชกที่129ครับ ริคาโดก็มาถึงชั่งได้ 128.7 ครับผ่านสบายๆปตักเอกก็เช่นกันครับชั่งได้ 128.8 ครับ น้ำหนักพอๆกันทั้งคู่นะครับถือว่าผ่านสบายครับ คู่4ยอดศิลาครับยอดศิลาช5พยัคฆ์ครับ ยอดศิลาช5พยัคฆ์เจอกับเพชรนำชัย นอชนะนัท เพชรนำชัยนะครับเพชรนำชัยชั่งได้ 118.1 ในครั้งแรกนะครับแล้วก็ครั้งที่2ก็เดินไปเดินมาครับเดินไปเดินมาเดินมาเดินไป ไม่ต้องทำอะไรมากก็ ตอนนี้ เพชรนำชัยผ่านแล้วนะครับ เพชรนำชัยผ่านแล้ว ยอดศิลาครับพี่ยอดศิลายังไม่ชั่งเลยเหรอ ยอดศิลานี่น่าจะรู้ตัวนะครับมาแล้ว แต่ยังไม่มาชั่งครั้งแรกน่าจะรู้ตัวว่าตัวเองเนี่ยลดเยอะนะฮะ เห็นพี่แจ๊ดบอกมี2คนลดเยอะใครบ้างอะพี่
ก็มีประตักมงคลกับยอดปัตตภี
ยอดปัตตภีใช่ไหม
ก็ประตักเดี๋ยวนะ
ประตักมงคลลด 3.8
เดี๋ยว
ยอดปัตตภีลด 3.3 3.2 ประมาณนี้ ก็ถือว่า ก็เยอะอยู่แหละเพราะว่าน้ำหนักที่ตั้งกันไว้มัน
ก็สองคนคู่แรกกับคู่สุดท้ายอ่ะ
ครับผม
ยอดปัตตภีเนี่ยพิกัด103อ่ะมา105ก็ลด3ปอนด์อ่ะไอ้นี่108มาเกือบ109
ครับผม
ก็ประมาณนั้นแหละสองคนนะครับคนอื่นก็ไม่เยอะเท่าไหร่
คู่รองนะครับวัชรชัย วัชรชัยวจักรวุฒิเจอกับเพชรศรีนินวีรศักดิ์เล็กนะครับวีรศักดิ์เล็กมวยไทยครับ ชกกันที่135ปอนด์ครับ วัชรชัยเนี่ยชั่งได้ครั้งแรกนะ 135.6 ครับลด 0.6 ส่วนเพชรศรีนินชั่งได้ 134.2 ครับเพชรศรีนินชั่งได้ 134.2 ผ่านนะครับ
ก็ติดตามนะครับ
คู่เอกครับเพชรสมหมาย เพชรสมหมายส.สมหมายเจอกับโชคพันล้านครับโชคพันล้าน โชคพันล้านก็ซ้อมที่ PK นี่แหละครับ เพชรสมหมายก็ซ้อมที่หมดดับลำปางนะครับ เพชรสมหมายชั่งได้ 115.7 ครับ ส่วนโชคพันล้านเนี่ยชั่งได้ 116.1 ครับ เพชรสมหมายลด 0.7 โชคพันล้านลด 1.1 นี่คือคู่เอกนะครับของวันนี้ เป็นยังไงครับ นี่คือข้อมูลนะครับที่นำมาฝากกันนะครับก็คงประมาณนี้แหละ มวยเริ่ม 17.00 น.ถ่ายทอดสดทางเพจพลังใหม่ส่วนใครมาเวทีถือว่าราคาตั๋วดีมากนะครับ500 บาทรวมชั้นนะครับคือ500 บาทนี่คืออยู่ด้วยกันหมดเลย โอเค